พระคาถาเรียกทรัพย์ พระเจ้าห้าพระองค์ ใช้สวดบริกรรมเพื่อเรียกเงินเรียกทอง เรียกทรัพย์สินเข้าหาตัวแบบไม่ขาดสาย สุดยอดพระคาถาจากพระอาจารย์มหาวัฒน์ วิวัฒนเมธี วัดสว่างหัวนาคำ จังหวัดกาฬสินธุ์ เมื่อบริกรรมเป็นประจำ จะช่วยส่งเสริมบุญบารมี เรียกโชคเรียกลาภ เงินทองไหลมาเทมา มีโชคลาภจากการเสี่ยงดวง ได้โชคลาภไม่คาดฝัน ทำมาค้าขึ้น ค้าขายร่ำรวย ท่านว่าดียิ่งนัก
กรุณากดติดตามเพื่อจะได้ไม่พลาดเนื้อหาใหม่ๆของเราด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ
ตั้งนะโมสามจบ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ เริ่มสวดบริกรรมพระคาถา ห้ารอบ อิติปิโสภควา นะโมพุทธายะ นะมะพะทะจะภะกะสะ นะมะอะอุ พุทธานุภาเวนะ ธัมมานุภาเวนะ สังฆานุภาเวนะ ปัจเจกพุทธานุภาเวนะ อรหันตานุภาเวนะ สัพพะเทวานุภาเวนะ สัพพะทนัง สัพพะลาภัง ภวันตุเม แก้วแหวน เงิน ทอง ข้าวของมากมี มงคลชัยศรี สวัสดีลาโภ นะโมพุทธายะ พุทธังพามาเงิน ธัมมังพามาทอง สังฆังพามาข้าวของ เอหิจงมา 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 นะชาลีติ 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 อิติปิโสภควา นะโมพุทธายะ นะมะพะทะจะภะกะสะ นะมะอะอุ พุทธานุภาเวนะ ธัมมานุภาเวนะ สังฆานุภาเวนะ ปัจเจกพุทธานุภาเวนะ อรหันตานุภาเวนะ สัพพะเทวานุภาเวนะ สัพพะทนัง สัพพะลาภัง ภวันตุเม แก้วแหวน เงิน ทอง ข้าวของมากมี มงคลชัยศรี สวัสดีลาโภ นะโมพุทธายะ พุทธังพามาเงิน ธัมมังพามาทอง สังฆังพามาข้าวของ เอหิจงมา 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 นะชาลีติ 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 อิติปิโสภควา นะโมพุทธายะ นะมะพะทะจะภะกะสะ นะมะอะอุ พุทธานุภาเวนะ ธัมมานุภาเวนะ สังฆานุภาเวนะ ปัจเจกพุทธานุภาเวนะ อรหันตานุภาเวนะ สัพพะเทวานุภาเวนะ สัพพะทนัง สัพพะลาภัง ภวันตุเม แก้วแหวน เงิน ทอง ข้าวของมากมี มงคลชัยศรี สวัสดีลาโภ นะโมพุทธายะ พุทธังพามาเงิน ธัมมังพามาทอง สังฆังพามาข้าวของ เอหิจงมา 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 นะชาลีติ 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 อิติปิโสภควา นะโมพุทธายะ นะมะพะทะจะภะกะสะ นะมะอะอุ พุทธานุภาเวนะ ธัมมานุภาเวนะ สังฆานุภาเวนะ ปัจเจกพุทธานุภาเวนะ อรหันตานุภาเวนะ สัพพะเทวานุภาเวนะ สัพพะทนัง สัพพะลาภัง ภวันตุเม แก้วแหวน เงิน ทอง ข้าวของมากมี มงคลชัยศรี สวัสดีลาโภ นะโมพุทธายะ พุทธังพามาเงิน ธัมมังพามาทอง สังฆังพามาข้าวของ เอหิจงมา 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 นะชาลีติ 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 อิติปิโสภควา นะโมพุทธายะ นะมะพะทะจะภะกะสะ นะมะอะอุ พุทธานุภาเวนะ ธัมมานุภาเวนะ สังฆานุภาเวนะ ปัจเจกพุทธานุภาเวนะ อรหันตานุภาเวนะ สัพพะเทวานุภาเวนะ สัพพะทนัง สัพพะลาภัง ภวันตุเม แก้วแหวน เงิน ทอง ข้าวของมากมี มงคลชัยศรี สวัสดีลาโภ นะโมพุทธายะ พุทธังพามาเงิน ธัมมังพามาทอง สังฆังพามาข้าวของ เอหิจงมา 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 นะชาลีติ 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 พระคาถาเรียกทรัพย์ถือเป็นกุศโลบายทางธรรมที่ช่วยเสริมสร้างกำลังใจให้แก่ผู้ที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ เมื่อสวดภาวนาบทสวดเหล่านี้เป็นประจำ จิตจดจ่ออยู่กับคำสวดก็จะเกิดสมาธิ ทำให้จิตใจผ่องใส และมีสติในการคิดแก้ปัญหาต่างๆ เกิดแนวคิดในการค้าขายใหม่ๆ และช่วยให้ขยันทำมาค้าขาย ซึ่งจะได้รับผลตอบแทนที่ถูกที่ควรในที่สุดนั่นเอง